ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอมัญจาคีรีและอำเภอข้างเคียงนะครับผมพยุงเหล็กดีนายอำเภอมัญจาคีรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและกำนันผู้ใหญ่บ้าน จะได้มาพบปะพี่น้องในวันนี้ก็เพื่อจะประชาสัมพันธ์กิจกรรมสำคัญที่จะเกิดขึ้นในอำเภอมัญจาคีรีของเรา ในปีมหามงคล ซึ่งเป็นปีที่พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ครบ 90 พรรษา และก็จัดในเดือนสำคัญ ในเดือนเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงเรามีกิจกรรม 3 กิจกรรมสำคัญครับ กิจกรรมแรกก็คือ พลังบวรต่อบุญ เกื้อหนุนคนมัญจาคีรีอันนี้คืออะไรครับก็คือพลังบ้านวัดโรงเรียน โดยเฉพาะเราได้รับความเห็นชอบจากคณะสงฆ์นะครับ ให้ทำบุญตักบาตรในทุกวันพระ ไปเรื่อยๆนะครับ เต็มอำเภอของเรา โดยทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนำข้าวสารอาหารแห้งตรงนี้มาทำเป็นถุงยังชีพนะครับ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ยากไร้อันนี้เราทำกันทั้งปีครับ และอีกโครงการหนึ่งเป็นโครงการทอดผ้าป่า เป็นผ้าป่าสามัคคีของคนมัญจาคีรีนะครับ เพื่อที่อยู่อาศัย ในการแก้ไขปัญหาความยากจนของพี่น้อง เราพบว่าพี่น้องอำเภอมัญจาคีรี ยัง มีคุณภาพชีวิตในเรื่องของที่อยู่อาศัยเนี่ยยังจะต้องปรับปรุงและพัฒนา มันจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องรวมพลังสานพลังของพี่น้องของประชาชน นอกเหนือจากราชการช่วยเหลือมาแล้วบางสิ่งบางอย่างราชการเข้าไม่ถึงราชการช่วยเหลือไม่ได้ และที่สำคัญก็คือพวกเราเนี่ยพร้อมที่จะทำบุญแต่ยังหาสะพานบุญไม่ได้นายอำเภอมัญจาคีรีจึงขอทำหน้าที่สะพานบุญทำบุญใหญ่ๆ3บุญครับทำบุญตักบาตรและทอดป่า และที่สำคัญอีกบุญหนึ่งบุญสุดท้าย เราจะจัดในวันที่ 20 สิงหานี้ก็คือการเดินวิ่งปั่นการกุศล เดินวิ่งปั่นการกุศลที่จะหารายได้เพื่อ นำมา เป็นทุนประเดิม ในการจัดงานกุศลหรือแม้แต่การจัดตั้งกิ่งกาชาดมัญจาคีรี อำเภอมัญจาคีรีเตรียมพร้อมที่จะเป็นกิ่งกาชาดแล้วครับ และมีความจำเป็นจะต้องใช้เงินมาใช้ในการบริหารจัดการให้ความช่วยเหลือพี่น้อง นายอำเภอขอรับทำหน้าที่สะพานบุญใน 3 เรื่องนี้ขอเชิญชวนนะครับ โดยเฉพาะงานสุดท้ายที่เดินวิ่งปั่นการกุศลในช่วงเวลานี้โควิดเริ่มซาแล้ว เราจะใช้โอกาสนี้นะครับจัดกิจกรรมเปิดเมืองมัญจาคีรีให้กับพี่น้องประชาชนเข้ามาชื่นชมอีกครั้งหนึ่ง เตรียมตัวเตรียมใจมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับนายอำเภอมัญจาคีรีขอทำหน้าที่สะพานบุญครับ